ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนายกเหล่ากาชาดและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้ ที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีของเราได้นึกถึงว่าแม้กระทั่งผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำของเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับถือว่าเป็นประชากรคนหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา นะครับซึ่งอาหารนี้ก็มีเยอะแยะนะครับมีไอติมนะครับมีขนม ขนมถ้วย นะครับนี่อาหารเลิศเลิศรสทางนั้นเลย นะครับผมลองชิมดูแล้วอร่อยจริงๆการันตีได้เลยนะครับ การันตีได้เลย เราแจกแจกกันไปก่อนนะครับแจกกันไปก่อนนะฮะ ซึ่งอาหารนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับมีเยอะแยะมากมาย นะครับคนละหนึ่งชุดคนละหนึ่งชุดนะฮะเราเตรียมไว้พร้อมนะครับวันนี้เข้าร่วมกิจกรรมตัวนี้ประมาณหกร้อยคน นั่นหมายถึงว่าอาหารเราเตรียมไว้เยอะกว่าหกร้อยแน่นอน นะครับมีขนมถ้วยอยู่ตรงนี้นะฮะแปดสิบกิโลก๋วยจั๊บนี่สามสิบห้ากิโล ขนมถ้วยนี่ต้องพันถ้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในนี้จะได้ขวนขวายจะได้เตรียมตัวศึกษาหาความรู้
อม ที่จะไม่ประพฤติร่วม ความสัตย์สุจริต และรู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน